นะคะ 4 เคล็ดลับ เคล็ดลับข้อแรกก็คือ ตั้งเป้าหมาย คิดให้ใหญ่ไฟให้ลุกไว้ เป้าหมายนะคะ จะเล็กจะใหญ่ใช้เวลาเท่ากันนะคะ ถ้าเป้าหมายเนี้ยต้องการ 10 ล้าน หรือต้องการพันล้าน ใช้ระยะเวลาเท่ากัน คุณจะตั้งที่ 10 ล้านหรือพันล้าน เคล็ดลับข้อที่ 2 นะคะ คือ soft skill คือสิ่งที่อยู่ในตัวคุณ inner power ที่อยู่ในตัวคุณนั่นแหละนะคะ ที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมาย ข้อที่ 3 นะคะ เป็น hard skill hard skill ก็คือวิธีการนะคะ ทักษะทางด้านวิธีการที่จะทำให้คุณสำเร็จหรือคุณสำเร็จมาด้วยวิธีการไหนนะคะ ลงมือทำค่ะ 1 ตั้งเป้า 2 soft skill 3 hard skill และ 4 ลงมือทำนะคะ วิธีการที่คุณจะลงมือทำและที่จะให้สำเร็จคุณหาไอดอลเลยค่ะนะคะ คุณหาไอดอลคุณหาคนที่คุณถูกจริตด้วยนะคะ และให้เขานำทางคุณไป